สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นผ้าทอแม่นะคะ ยาวแล้วก็กว้างเป็นพิเศษนะคะ อันนี้ก็คือจะให้ดูนะคะว่ายาวมากนะคะ อันนี้พี่แหม่มจะสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ
เบอร์บานมเบอร์ตา
แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นท่อนปลายนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
ตะวาคูละคน
Kuona sali bana.
นี่นะคะ ก็จะความกว้างก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้พับครึ่งแล้วนะคะ อันนี้พับครึ่งเรียบร้อยนะคะ ถ้าไม่พับครึ่งก็โอ้โห เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะเอามาต่อกันอย่างนี้นะคะ ต่อกันอย่างนี้นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ
อันไม่ปะอันไม่
อืม นโมปะทอรอปะบะบะพู。